พี่ไปดูเพจหนึ่งมา นี่มันคือของกินนะเพื่อนๆแต่แบบมันน่ากลัวมากอะจากเพจ Japan Moment เหมือนอยู่กับข้าวห่อสาหร่ายนะเพื่อนๆหรือว่าใครว่าน่ากินลูกตาสีแดงนะ ซึ่งนี่ดูดิเหมือนกันไหมเดี๋ยวเรามาแกะเยลลี่ลูกตากันก่อนเลยนะเพื่อนๆนี่อันนี้เป็นของยี่ห้อทอลลี่นะ ได้สีแดงและก็สีเหลือง เดี๋ยวเราดูเลย ว้าวเป็นของยี่ห้อทอลลี่นะเพื่อนๆ พี่ว่ามันเหมือนกันนะ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปกินเยลลี่ลูกตากันเลย วิธีการกินก็ง่ายมากแค่กัด เด้งบึ้งออกมาเลย กินไหม จะว่าสยองก็ได้นะนี่แต่ว่าในรูปอะดวงตามันจะมีแบบเส้นเลือดฝอยอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แต่ว่าอันเนี้ยไม่มีนะ มันจะขาวจั๊วะเลย ไส้เปรี้ยวแต่เยลลี่หนึบหนับ ยังเหลือเยลลี่ลูกตาสีเหลืองอีกหนึ่งลูกนะเพื่อนๆแต่ว่ายังไม่กิน เพราะว่ามีอีกหนึ่งอันที่ก็สยองเหมือนกันนี่โอ้ my god เหมือนคนมากเลยอะเพื่อนๆปลาแซลมอนหรือเปล่าฮะแล้วก็เอามาต่อๆกันเป็นรูปคน เอาจริงๆนะเห็นแบบนี้เรากล้ากินไหมอะแต่ว่าพี่ก็มีหนึ่งขนมที่เป็นรูปคนเหมือนกัน <laughs> เป็นโครงกระดูกผี นี่มันก็คล้ายๆเฉยๆนะ แต่ดูหัวดิสีแบบเดียวกันเลยนะหัวเนี่ย ก็เดี๋ยวเรามาดูขนมกันเลยนะ พี่ก็อ่านไม่ออกนะ ดูเหมือนว่าจะมาจากประเทศจีน เป็นโครงกระดูกนะเพื่อนๆ เอาเลยนะ อู้ ตีนออกมาก่อนเลย นี่คือตีน ว้าออกมาแล้ว โอ้โห เป็นโครงกระดูก แต่เป็นหัวกะโหลกลูกอมนะ และนี่ก็คือโครงกระดูก โอ้ย เรืองแสงได้ไหม โครงกระดูกไม่เรืองแสงนะเพื่อนๆ ให้ดูรูปอีกที ดูดิ ว้าวอันนี้ก็เหมือนจะเป็นโครงกระดูกเหมือนกันเลยอะ เราลองเลยนะ เป็นรสสตรอเบอรี่ ใครเคยดูช่อง7ปะละครจักรวงวงอันนี้เหมือนน้าผีเลยอะ
กายักษ์ทำหน้าที่เฝ้าอุโมงค์มหัศจรรย์
มีใครรู้จักน้าผีบ้าง ใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่องนี้เอาไว้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมีขนมมารีวิวอีกหลายอย่างเลย น้าผีเต้นได้
แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม
และอย่างอันเนี้ยมันก็จะเป็น feel ซูชินะเพื่อนๆนี่มันเป็น feel ซูชิเพราะฉะนั้นเรามีขนมซูชิและเป็นซูชิจิ๋วด้วยแจ้ซูชิจิ๋วซึ่งห่อนี้พี่ก็ได้ซูชิมาทั้งหมด4แบบดูเลย ว้าวเพื่อนๆน่ากินป่ะ โอ้ได้มา4แบบนะถ้าให้เลือก4แบบนี้เพื่อนๆชอบอันไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะชิ้นแรกว้าวกินเลยนะ เยลลี่หนึบมากแล้วก็เคี้ยวง่ายเดี๋ยวพี่จะกินพร้อมกันเลยเป็นไข่ปลาไหมอันเนี้ยดูสิเพื่อนๆน่ากินมาก เป็น feel รสผลไม้รวมและอีกหนึ่งชิ้น อันนี้น่าจะเป็นไข่ไหม หนับๆก็อยู่ในธีมสยองขวัญที่มีอีกหนึ่งขนมที่ก็สยองเหมือนกันนี่จ้ะ เป็น tongue jelly นะหรือว่าเยลลี่ลิ้นเหมือนคำที่คนพูดว่าอย่ามาเล่นลิ้น เหมือนแดกคูล่าอะไรอย่างงี้ไหม ว้า ลิ้นหาย
ลิ้นหาย
ฮัลโหลคุณตำรวจ ลิ้นหายอ่ะลิ้นหายไปได้ยังไงลองดูให้ดีก่อนเหรออยู่ในถุงเหรอลิ้นหายไปนะ อยู่ในถุง <laughs> โอเคครับคุณตำรวจเจอลิ้นแล้วขอบคุณมากครับแจ้งความลิ้นหายนี่คือเขี้ยวปีศาจแล้วก็เขี้ยวเล็กด้วยนะปากเล็กแล้วพี่คือปากใหญ่ไงก็จะได้แค่เนี้ย <laughs> ได้แค่นี้ยิ้มกระชากใจ มาแล้วลิ้นปีศาจเลย ใส่เยลลี่ผิดด้านต้องเป็นด้านนี้มันจะเป็นด้านตะปุ่มตะป่ำนะ <laughs> ผิดด้าน กินลิ้นไปเลยหยิกลิ้นหยิกลิ้นว้าว กลิ่นหอมสตรอเบอรี่มากแต่ว่าเพื่อนๆก็ค่อยๆกินนะครับกินคำเล็กๆอย่ากินคำใหญ่นะมีคลิปหนึ่งน่าจะเป็นคนจีนนะ นี่ดูอันนี้ ปลาหมึกปะ ปลาหมึก โอ้โหกินแบบนั้นเลย ปลาหมึก เปิดไฟก่อนโอ้หน้าขาวเลยพี่ก็มีปลาหมึกเหมือนกันนี่เป็นเยลลี่ปลาหมึกแล้วดูเหมือนว่าจะเป็นรสโคลาด้วยเพื่อนๆมันพ่นหมึกได้ด้วยก็นี่ด้านหลังห่อจ้าคิดว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นขนมจากประเทศจีนนะพี่ก็อ่านไม่ออกเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูเลย โอ้ my god กลิ่นหอมมากไม่ใช่กลิ่นหอมโคลานะกลิ่นหอมเหมือนมะนาวอะหรือว่าจะเป็นโคลามะนาว โอ้ได้มาหลายตัวมากที่แน่ๆคือได้มา2แบบนะอันเนี้ยเหมือนจะแบบธรรมดาแต่อันนี้เหมือนมันกำลังจะพ่นหมึกได้หรือเปล่ามาดูกันเลยนะพี่จะลองบีบหน้ามันนะมันจะพ่นหรือเปล่านะพ่นใส่คนดูแล้วเนี่ย อู้ดูดิอุ้ยเหมือนมันจะพ่นจริงๆเลยอะอู้ เฮ้ยมันเป็นหมึกจริง ทุกคนมันออกมาแล้วมันพ่นได้อู้ได้กินหมึกมันกัน โคล่าเมื่อกี้คือโคล่านะเฮ้ยมันพ่นได้จริงแล้วอันนี้มันพ่นได้ไหมถ้าเราไม่มีสีดำมันพ่นได้ไหมอันนี้ไม่มีสีดำนะเพื่อนๆเฮ้ยได้เหมือนกันนะมันเหมือน เฮ้ยเหมือนมะนาวอ่ะเฮ้ยมันพ่นได้ทั้งสองแบบเลยอ่ะอันนี้คือพ่นไปแล้วแล้วหน้ามันก็หายไปเลย <laughs> เดี๋ยวลองกินตัวก่อน เยลลี่หนึบมากอร่อยอ่ะมันมีความเปรี้ยวนิดนึงนะเหมือนเป็นโคลาแล้วก็เปรี้ยวๆเดี๋ยวบีบให้ดูอีกทีนึงเดี๋ยวบีบตัวดำนะจะได้เห็นชัดๆเฮ้ยเขาทำดีอ่ะยี่ห้อนี้ดูนะเดี๋ยวพี่จะบีบนะนี่เขาใส่โคลาเอาไว้แล้วเดี๋ยวบีบอย่างนี้ ดูมันออกมา ดูน้ำหมึกออกมาเฉย จริงๆถ้าเราไม่บีบก็น่าจะได้นะนี่แล้วเราก็ดูดปากปลาหมึกไปเลยอย่างเงี้ย มันก็กินได้เหมือนกันอร่อย อันนี้สนุกชอบมาธีมคนจีนแล้วเราก็ยังมีอีกหนึ่งคนจีนแต่ว่าเป็นเด็กพอดีว่าไปเห็นคลิปเขากินล่าเถียวต่อแถวตักไปกินเลยอ่ะ อุ้ยเห็นน้องๆกินแล้วก็อยากจะกินบ้างถามพี่ก็มีล่าเถียวเหมือนกันแจ้ซึ่งยังเหลืออีกหลายห่อเลยนะสำหรับล่าเถียวเดี๋ยวพี่จะเอามาทยอยรีวิวแต่รอบนี้กินห่อนี้ก่อนจ้ะมันจะมีล่าเถียวที่น้องๆชอบกันมากๆเลยที่มันเป็นแบบถ้วยอ่ะ และอันนี้ก็เป็น feel คล้ายๆเหมือนแบบถ้วยเหมือนกันนะเดี๋ยวมาดูรสชาติก่อน หวานๆมีความ spicy นิดนึงความเผ็ดเต็ม10นะพี่ให้4ไม่ได้เผ็ดมากแต่มันมีความหม่าล่านิดนึง มีใครชอบกินล่าเถียวบ้าง อร่อยอร่อยอร่อยทุกคนครับพี่ว่ามันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะแต่ว่ามันมีหม่าล่าอยู่พอตอนเนี้ยเฮ้ยลิ้นชาอีก2ขนมเหมือนเดิมใครที่กดไลค์และกดติดตามขอให้ร่ำรวยและเรียนเก่งสาธุเพียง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 มีอีกหนึ่งคลิปที่พี่ไปดูมานะใน YouTube Short และก็รู้สึกน่าสนใจมากๆเดี๋ยวให้ดูเป็นไอติมสีม่วงน่ากินมากเพื่อนๆนี่น่ากินมากน่ากินมากเราก็มีไอติมสีม่วงและนี่คือไอติมสีม่วงที่พี่มีเป็นของคิตตี้บอยคล้ายๆกันไหม อันนี้ก็จะเป็นกรวยโคนไอติมและนี่ยาสีฟันหรือเปล่าเหมือนยาสีฟันมากนะฟรุตตี้ครีมโคนคิตตี้บอยเปิดฝาแล้วเราก็เจาะตึ้งเสร็จเรียบร้อยส่วนอันที่เป็นโคนเดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามีกี่อันจำได้มา5โคนเลยเพื่อนๆโอ้โห5โคนแบบนี้เราลำได้เลยนะนี่ลำ <laughs> ให้ดูก่อนนะว่ามือพี่อ่อนมากดูนะดูนะ นี่เป็นไงนี่มืออ่อนปะอ๋อเป็นไงเป็นไงนี่มืออ่อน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 เหมือนปีศาจเลยวะเดี๋ยวเรามากินเลยดีกว่าเพื่อนๆว้าว ชื่อดื้ออุ้ยสีม่วงสวยมากบีบยากเหมือนกันโอ้ <laughs> ทุกคนมันออกเติด <laughs> โอ้โหแล้วบีบตูดเลยไหมเนี่ยโอ้โหอย่างใหญ่เลยนี่ ออกเติดเฉยนี่เป็นไงทาดา บลูเบอร์รี่และอีกหนึ่งอย่างให้ดูก่อนเลยว่าเป็นเหมือนกระทะร้อนพี่ไปเจอคลิปหนึ่งมาของจีนอีกแล้วเหมือนเลยเหมือนกันไหมดูเขากินอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห นี่เป็นแบบนี้เลยเห็นไหมคล้ายกันไหมคล้ายกันไหมกระทะร้อนโอ้ ร้อน เป็นหม้อสีชมพูนะ นี่ก็จะเป็นมัชเมลโล่นะเพื่อนๆแล้วก็อันนี้เป็นน้ำซอส โอ้มันเป็นกลิ่นเหมือนน้ำผลไม้นะเพื่อนๆนี่ก็คือมัชเมลโล่พี่ก็จะใส่ไปอย่างนี้เลยนะแล้วก็เขย่า สูงต่ำเฮ้ยไม่ใช่มัชเมลโล่ เป็น feel มัชเมลโล่จิ้มน้ำผลไม้มันก็หนึบๆนะ ก็อร่อยดีและนี่ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดี